สวัสดีวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมนะครับผมวันนี้หยิบยกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาหนึ่งคู่มาวิเคราะห์กันนะผมเป็นการพบกันระหว่าง ทีม Nottingham Forest ทีมอันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางเนี่ยจะเปิดบ้านพบกับทีม Southampton ทีมอันดับ ยี่สิบ ของตารางโอ้โหบอลถูกคู่จริงๆแล้วบอลคู่นี้ทั้งสองทีมนี้ต้องดุนดิ้นรนหนีกันตกชั้นอย่างเต็มที่นะครับส่วนผลงานของ Nottingham Forest ต้องบอกได้เลยว่าไม่ดีนะผมเพราะว่า สิบ นัดหลังสุด Nottingham Forest สามารถเก็บชัยชนะได้นัดเดียวแล้วก็เสมอสองนัดแล้วก็แพ้ไปถึงเจ็ดนัดนะผมนัดล่าสุดของ Nottingham Forest คือการเปิดบ้านเอาชนะทางด้านไบรตันได้สามประตูต่อหนึ่งจาน เหนือความคาดหมายจริงสามารถชนะไบรตันได้สามประตูต่อหนึ่งและสำหรับ Nottingham Forest ถือว่า เรียกฟอร์มที่ดีขึ้นมาได้แต่สำหรับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันเองนี่อันดับที่ยี่สิบเซาท์แฮมป์ตันนี่ผลงานไม่สู้ดีนะไม่เอาอะไรเลยเพราะว่าเก้านัดหลังเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันเก็บชัยชนะไม่ได้เลยครับเป็นการเสมอสามแล้วก็แพ้ถึงหกเกมนะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะฮะ แม่วันนี้จะออกยังไงครับมองจากเกมมองจากอ่า เขาเรียกว่าฟอร์มโดยรวมแล้วกันครับวันนี้ก็น่าจะเป็นทางด้าน Nottingham Forest ที่น่าจะ คุมเกมครองเกมได้เหนือกว่าทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมเพราะว่าเป็นได้การได้ได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยได้รับแรงเฉียงเสียงเชียร์จากแฟนบอลของตัวเองนะผมและสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนี้ห้านัดหลังเจอกันเนี่ยเป็นการ เรียกว่าเก็บชัยชนะได้ทีมละสอง ครั้งเหมือนกันนะผมชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับผม คือฟอร์มแล้วมันคือโดยรวมมันสูสีกันคู่นี้เจอกันทีไรนี่ก็น่าจะมันนะผมผัดกันแพ้ผัดกันชนะก็ว่าได้นะผมสำหรับสองคู่นี้ วันนี้มองแล้วเนี่ยนะฮะ ยังไงวันนี้ก็ต้องเชียร์ไปที่เจ้าบ้านนะผมว่า น่าจะสามารถชนะทางด้านเซาท์แฮมป์ตันได้ไม่อยากว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย น่าจะตกชั้นโดยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละแต่ส่วนมาก นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ยังมีโอกาสอยู่ตอนเพราะว่าตอนนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยอยู่ที่อันดับที่สิบเจ็ดถ้าชนะอีกสัก สองสาม เกมเนี่ยติดกันเนี่ยน่าจะรอดพ้นจากการตกชั้นก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์เพราะฉะนั้นวันนี้ขอเชียร์ไปทางที่นอตติงแฮมฟอเรสต์น่าจะเก็บชัยชนะเหนือทางด้านเซาท์แฮมป์ตันได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์หรืออย่างไม่แย่ๆอย่างขี้เหร่ขี้เหร่ก็น่าจะเสมอเซาท์แฮมป์ตันแล้วผม วันนี้เปิดราคามาที่ ศูนย์จุดสองห้า ก็ไม่แพงนะผมก็ลองดูผมลองดูว่าคู่นี้จะออกมาเป็นยังไงครับสำหรับสกอร์ของคู่นี้นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ